อกุศลทั้งหมดควรเป็นที่รังเกียจทั้งโลภะทั้งโทสะทั้งโมหะไม่ใช่รังเกียจแต่โทสะจะเห็นธรรมะตามความเป็นจริงได้เมื่อได้ศึกษาธรรมะโดยละเอียดเพิ่มขึ้น และก็การเข้าใจนี่เองนะคะปัญญาที่เข้าใจตั้งแต่ขั้นการฟังก็จะทำให้ความคิดถูกต้องขึ้น เป็นสัมมาสังกัปปะได้ เป็นกุศลวิตกได้มิฉะนั้นเราก็จะตรึกไปในเรื่องของอกุศลตลอดแม้เพียงจะคิดให้ตรงต่อธรรมะก็คิดไม่ได้ ถ้าไม่ได้พิจารณาโดยละเอียดนะคะ ถ้าเป็นผู้ที่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นที่พึ่งจริงๆคือสติปัฏฐาน
ไม่มีอะไรกับเรา
ถ้าเกิดยินดีเป็นความจริง แต่ปัญญาสามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั้นได้ สติปัฏฐานสามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะได้ทุกอย่าง คนที่มีมานะแล้วไม่รู้ว่ามีมานะกับคนที่มีมานะแล้วรู้ว่ามีมานะคนที่มีมานะแล้วรู้ว่ามีมานะก็ต้องดีกว่า แล้วก็ยังเห็นโทษด้วยนะคะถึงกับว่าทำยังไงถึงจะได้
มัน
ละคลายมานะลงบ้าง ก็เห็นความเป็นอนัตตาก็เป็นประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์อย่างหนึ่งก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งและประโยชน์ที่แท้จริงคืออนัตตา
ไม่รู้
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะก็มีความมั่นคงว่าไม่ใช่เรา เป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่าง มิฉะนั้นเราเรียนแล้วเราก็ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติไม่ได้เข้าใจตามนั้น